สวัสดีครับสวัสดีพี่สมายกันเลยครับนะครับอ้าวนะครับวันนี้ผมนัานพงศธรครับอยู่ในเขตอำเภอศรีรัตนะจังหวัดศรีสะเกษเรามาติดตามไร่ข้าวโพดในเดือนมกรางเราเนี่ยแหละนะครับซึ่งเป็นไร่ข้าวโพดอายุ2เดือน2เดือน1วันครับอ่าสเดือนอีกหนึ่งวันนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ฉีดพ่นโพทีสครั้งครับอ่ากลับไปโอเลสเนาะครับผสมกันเลยครับนะครับฉีดไป4ี่ครั้งครับสิ่งที่ได้ถามพี่สมานเลย ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างต้นใหญ่แข็งแรงดีแล้วก็ใบเขียวหนาแบบใหญ่กว่าเพื่อนครับใหญ่กว่าแปลงที่เขาใช้เคมีครับคือเราเปรียบเทียบเราเห็นชัดเจนชัดเจนเลยแล้วเมื่อกี้เราไปเปรียบเทียบขนาดฝักนะครับตอนนี้เริ่มออกฝักแล้วใช่ไหมครับนะครับฝักแล้วกำลังออกฝักครับแต่ฝักรู้สึกจะยาวกว่าขวดโพธีขวดไบโอขวดไบโอครับเออยาวกว่ายาวกว่าเดี๋ยวเรามีรูปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวดูที่รูปได้โอยาวกว่าจริงครับฝักมียาวประมาณนี้แล้วครับบรรทุ เต็มที่นะสวยเลยน่าจะน่าจะได้ความอวบความอ้วนแล้วก็น้ำหนักดีครับอ่าแน่นอนตอนนี้เจ้าของสวนก็จะรอดูผลลัพธ์ว่าจากการเปรียบเทียบการใช้เคมีแล้วก็โฟร์ทีไบโอนะต้นทุนของเราประหยัดนะมาก อันนี้มาใช้เคมีแม่แต่กสอบเดียวครับโอ้ยสุดยอดมากๆผลลัพธ์ด้านหลังเราครับดูภาพได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามเนาะที่สมานว่าว่าผลจากการใช้โฟทีแระบโอ่องเราแบบเพียวๆนะครับจะได้ผลผลิตขนาดไหนนะครับเป็นเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทุกอย่างครับแม้แต่ชีวิตเราดีเลยไม่ต้องสวมหน้ากากไม่ต้องสวมถุงมืออะไรเลยสุขภาพดีด้วยดีด้วยแปลว่าอารมณ์ก็ดีด้วยอ่ากัน พี่สมานบอกหน่อยว่านะครับอยากจะมีอะไรแชร์บอกน้องที่เขา่นบ้านให้เกษตรกรทุกท่านหันมาใช้โปรตีของเอฟโอเอสครับมันจะดีทั้งไบโอทั้งโปรตีมารวมกันเข้าเราจะปลอดภัยกับสารเคมีครับเอก็้อกปากประหยัดด้วยครับประหยัดด้วยครับโอเคเดี๋ยวเราจะไปติดตามนะครับท่านผู้ชมในครั้งต่อไปจากการเก็บผลผลิตในแปลงนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณพี่สมานมากสวัสดีครับ